สวัสดีบ่าวแหลมอีกรอบ
ครับผมสวัสดีครับผม
เซียน
หนึ่ง
ครับ
เซียนปาตาน
เซียนป่าตาลเนาะ
ครับพี่น้อง
เอาเป็นในงวดที่แล้ว
ครับงวดที่แล้วนี่ผู้ใดเก็บหลักฐานไว้เอามาให้เบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย
อัน
คือได้ยินข่าวว่าโชคหมันแท้
ครับหมานอยู่ครับ
อ๋อ อืม
หมาน
ตัวใดได้ตัวใด
ครับ เต็มเต็มเลยเลยครับผม
สาม สามตัวเลยเห็นบ่
ครับเต็มเต็มได้สามตัวเก้าศูนย์สามครับพี่น้อง
เก้าศูนย์สามนี่ได้มาจากไหนฝันบ่หรือ
มันเป็นเลขเป็นเลขเป็นเลข
เลข คำนวณ
หลายอาจารย์
โอ
เวลาไปหาเลขนะครับ
้ ครับ
บางครั้งนะอาจารย์ผู้นั้นก็ว่าหลักร้อยตัวนั้น อาจารย์ผู้นี้ว่าหลักร้อยตัวนี้งวดนี้ก็ลักเขียนไว้หลายอาจารย์แล้วที่เป็นเด่นๆมาที่งวดที่แล้วที่มันเข้าครับเขียนไว้เพิ่งได้แค่สองตัว
โอ้ครับผม
<laughs> ได้บ่ทันพ่อสามฮอดสามสิบอกพี่น้องอยู่
เอาบัดนี้สูตร สูตรของบ่าวแหลมนี่งวดที่แล้วเป็นจั่งใด
ครับ
สีสมนี่เลย
เอา
นะพี่น้องครับ
เอา หลักฐานมาเบิ่ง
ขอเบิ่งขอเบิ่ง
ของสูตรเนี่ย
ครับสูตรที่แล้ว
อืม
งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับสำหรับงวดที่ผ่านมา
สูตรแต่มันเข้าสูตรดีบ่สูตร
ครับผมครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับเลขวิ่งเนาะพี่น้องสำหรับครับผม เลขวิ่งสูตรเลขวิ่งของเฮานี่บ่บ่เคยหลุดครับพี่น้องครับบ่ทันหลุดอยู่จักเทื่อครับขออนุญาตอันนี้บ่ได้เปิดกล่องตัวนี้
เอา
<laughs> ครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปนำกัน
สร้างสิเป็นจั่งซี้แหละคล้ายกลางคืนยิบยับยิบยับอยู่
ครับต้องขอครับผม
งวดที่ผ่านมามันได้ได้ศูนย์กับห้าบ่
แม่นครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องได้ศูนย์กับห้าครับ
มาศูนย์สาม
มาศูนย์สามครับพี่น้องกะสูตรนี้ก็บ่ทันหลุดจักเทื่อครับผม
เออเดินดีอยู่
ครับเดินดีอยู่พี่น้องครับ เดินดีอยู่
งวดนี้มันได้หนึ่งกับสอง
ครับงวดนี้ได้หนึ่งกับหก
โอ้หนึ่งกับหก
โอ้หนึ่งกับหกบ่ฮอดนี่
ครับครับมันเป็นจังซี่แหละทีมงานรวยหลายให้ได้บุ
อืม
ครับผม
ครับต้องผิดพลาดแน่ค่อยคือ
เฮ้อ
ครับผม
คันเว้าบ่ผิดบ่นั่นบ่แม่นติ
ครับมันสิบ่ถึงของปลอมนะพี่น้องของแท้ต้องเป็นจังซี่แหละ
ว่ามันทีมงานหลายๆเนาะ
อืม
ครับผมสำหรับพี่น้อง เอ เอฟ ซี นะครับเนาะครับมิตรรักแฟนครับของแต่ละช่องครับพี่น้อง
โอ้นี่
ครับบ่าวแหลมก็
สี่
ดีใจนะพี่น้องเนาะครับตัวเลขแนวทางนี่สิพยายามครับผมคัดสรรครับผมสำหรับสูตรนี้นี่ภูมิใจเสนอพี่น้องครับเพราะว่า
อะ เออ สูตรนี้เป็นสูตรหลัก
สูตรหลักเลยพี่น้องมันเข้ามาตลอดแล้วก็บ่บ่เคยหลุดจักเทื่อพี่น้องครับแต่เลี่ยง
เออ แม่นอยู่
อืม
มาผู้ใดเนี่ยก็ย้อนหลังกลับไปเป็นปีสองปีก็ยังคือถือว่าเดินยาวครับพี่น้อง
อืม เดินยาวอืมบัดนั้นเด้สูตรทางนั้นเด้บัดนี้
ครับหลายท่านที่เข้าใจ ครับ
เบิ่งใน เอฟ ซี เด้องวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่งวดที่ผ่านมานั่น
โอ้คำนวณบ่ทันแล้วตัวนี้ทั้งนี้บ่ทันคำนวณ
โอ้ หึ
<laughs> คำนวณบ่ทันแล้วตัวนี้งวดนี้
โอ้ยบ่ได้คำนวณตัวนั้น
บ่ทันคำนวณคำนวณบึดเดียวพี่น้องครับใช้เวลาบ่โดน
โอ้แสดงว่า อันก่อนมันเจ็ดเก้าห้าเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าห้าไปล่างตัวเก่า
ครับผม
โอ้งวดนี้คำนวณแหม
ครับ
คำนวณกับนี่รถเราเออมันจะได้เบิ่งใส่กันเนาะ
ครับผม
เออเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวนะพี่น้องขออนุญาต
เซียนปาตันคำนวณบัดนี้
เอาปากกาหน่อยก่อน ครับพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับผมพี่น้องสำหรับสูตรเลขสูตรเบอร์เฮา
ใช่ไหมเนี่ยเครื่องคิดเลข
ครับนี่ก็ได้
อืม
ครับแปดบวก
มาเขียนโจทย์ก่อนแหมบ่ได้เขียนโจทย์มันเลขออกซะก่อนแหม
โอ้ที่โอ้ยขอประทานอภัยเลยพี่น้องที่มาเอาโจทย์เก่าอยู่นี่เองแล้วครับผมแปดสี่สามแปดสี่สาม
แปดสี่สามจั่งใด
เนาะ
เลขออก
เอาพี่น้องเบิ่งคำนวณไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อแบบจะๆกันเด้อพี่น้อง
เอ้าเครื่องข่อยคือมือดำแท้วะ
พี่น้ำกล้องบ่พี่น้อง
บ่เป็นน้ำคายอ้อ
มันบ่ถูกเด้นี่ฮะ
เอ้
เจ็ดกับห้าจั่งใด
โอ้ตายขอประทานไว้พี่น้องล่ำพิษใส่แล้วเบาเรียงค่ายอ่อ
เออเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดพี่น้องครับงวดนี้เจ็ดกับแปดครับผม
เออ ฟังนี่ดิ
ครับวันนี้ครับผมนี่นี่ล่ำพิษดีตัวนี้อันนี้สุดข้างบนอืมขออนุญาตได้พี่น้องเมื่อกี้ล่ำผิดเจ็ด
อืม
บวกเจ็ดแปดเก้าอย่างว่าได้เก้าดิหกหก
เบิ่งอันเทิงมันได้ตัวเก่าตัวนั้น
ครับ
เจ็ดเก้าห้า
อันนี้เดี๋ยวได้พี่น้องขออนุญาตแก้ตรงนี้นิดนึงตัวนี้มันต้องเป็นเก้ามันจะเป็นสองกับสาม
อืม
ขออนุญาตเขียนในนี้พี่น้องบ่าวแหลมเขียนผิดช่องนะครับครับครับสำหรับเลขเลขวิ่งนะครับเป็นสองกับสามครับพี่น้องครับสำหรับเลขหลักเท่าก็สิได้เจ็ด
กับสาม เอาเอาสิโลดเอาเอาสูตรนี้ล่ะเอาสูตรนี้ล่ะสูตรที่มันเดินนี่
ครับ เอาสูตรนี้เลยมา
เพอตัวนี้สูตรนี้มันไปล่างมันมันสิบ่เข้าสูตรมันไปบนเด้
สูตรนี้มา
แม่น
ครับ
เอาสูตรหนึ่งกับหกนั่นล่ะเพราะสูตรนี้เดินดีไหมเลขสองตัวมาตัว
ครับเอาสูตรหนึ่งครับผม ครับผม ครับเอาสูตรมันเดินดีเพราะว่าสูตรนั้นมันบ่เข้ากับสูตรนี้แล้ว
อืม แม่นแม่นอยู่
ครับพอเอาสูตร
มันบ่เข้ากัน
ครับเมื่อเข้ากัน
อืม
ครับพี่น้องกลับมาเบิ่งเลยเนาะครับเนาะสำหรับจับคู่เลยครับผม
เออเบิ่งเลย เออจับคู่เลย
ครับผมอ่ะจับคู่เลย
เขียนจับคู่ให้พี่น้องเอฟ
เออ
ซี ทุกคู่ทุกคนครับได้เบิ่งครับผม
วิ่งบน บนล่างได้บ่
ครับผมวิ่งบนล่างเลยครับผม
ครับผมอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟซี
เบิ่งนำกันพี่น้อง
จวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง
งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องพี่น้อง
ใส่โลโก้ไว้ก่อน
เซียนป่าตาลครับพี่น้อง ไปเลาะเบิ้งตายไกลเพิ่นแล้วกกตาลกันเลยครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับ เป็นบนล่างครับพี่น้อง บนล่าง วิ่ง
หนึ่งกับหก
หนึ่งครับผมวันนี้เอาไปซ้ำๆกันด้วยพี่น้องเพราะว่าสูตรที่เสียมามาเด่นเลขบดเดินเดินบ่ดีพี่น้องก็เลยบ่มีตัวเอามาจับให้ครับมาเบิ่งจับคู่กันเลยครับพี่น้อง
วิ่งรูด
ครับ
บนล่างหนึ่งกับหก
ครับผม
ครับหนึ่งกับหก
ครับสำหรับจับคู่กันคู่แรกเลยพี่น้องหกเจ็ดหกเก้าครับหกห้าครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชอบตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับทายผลรางวัลนำกันตัวผู้ใดที่ทายถือ
จับหลักหลักหนึ่ง
ครับที่นี่หลักหนึ่งนะครับพี่น้องครับผม
จังละสามหางแม่นบ่
ครับผม
เออ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าครับพี่น้อง
โอ้งามเด้อบัดนี้ เอฟ ซี ไอ้คนนี้
เอาว่ามีตัวเน้นตัวเด่นมันบ่
เออคันสมมุติว่า
ผมสิหาสูตรมาเด่นให้อยู่ครับ
เน้น
กับผมเอาให้ไปเต็มสูตรก็เนาะวันนี้เนาะ
เสียวสูตรมาตัดเด่นให้อยู่ ครับสิ
อ่ะต้นคลิปกันพี่น้องซี่
สิเด่นให้
อืม
ในในในงวดนี้เลยครับ
อืม
ครับ
สิเด่นให้อยู่
เฮ็ดสูตรที่นั่น
หาสูตรมาเอาสิให้หาเลขเด่นให้ไหมครับ
อ๋ออืมเรียน
ครับเด่นให้หกเก้าพี่น้อง
เด่นหกเก้า
ครับหกเก้าหนึ่งหามีโอกาสที่พี่น้องครับเลขตัวนี้ออกดี
หนึ่งห้า
ครับหนึ่งหาครับเด่นให้สองตัวครับพี่น้อง
อืมเอาสีท้ายเนี่ย
ครับ
สีทางงาม เอฟ ซี เนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หกเก้าหนึ่งห้าตัวเด่น
ครับ
ครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะ
อ่ะไว้
ไว้บ่เอา
ครับผมเดี๋ยวไว้ให้
โอ้ยบ่ ปิดตะกันทั้งนั้น
ครับ
เอาครับผม วันที่หนึ่งมิถุนายน เซียนปลาตาลนะครับพี่น้องเซียนปลาตาล ให้บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับหก นะครับส่วนจับคู่กับ อ่าหกเจ็ด หกเก้าหกห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเด่นที่ อ่าเน้นที่หกเก้า กับหนึ่งห้าเลขวิ่งบ่มีตัวเน้นตัวเด่นเท่ากันบ่
เท่ากัน
ว่าแหลม
ครับผมครับ
ครับผม
จริงๆถ้าถ้าพี่น้องผู้สิวิ่งเนาะครับจริงๆเลขตัวนี้ไปวิ่งได้ครับพี่น้องครับก็คือเลขหกเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ อืม ยกหกโอ
ครับถ้าสิเด่นไปวิ่งหกเลยพี่น้อง
ครับ
ครับ หกบน
ถ้าเด่นก็เด่นหก
ครับ
ครับผมอ่ะฉะนั้นแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผมอ่ะขอขอบบุญขอบคุณ อ่าเซียนปาตานที่แบ่งปันแนวทางกันต่องวดแบบบ่มีกักนะ
ครับพี่น้อง
นะครับผม
ครับ พี่น้อง
งวดที่แล้ว
ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนิดนึงครับผม
ครับผม
ครับสำหรับตัวเลขในครับผมช่องนี้เนาะพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านใดครับที่เคยจับเลขเบิงลองจับเบิงเด้อพี่น้องครับให้สังเกตงวดนี้แหละครับงวดว่ามันสิออกมาตัวใดสังเกตตัวเลขที่มันสิออกระหว่างช่องที่บ่าวแหลมเขียนไว้ให้ครับผมกับตัวเลขข้างบนข้างๆครับพี่น้อง เราจะรู้เราค่อยสังเกตไปเรื่อยๆครับเวลามัน
ครับผม
สี่
ออกมา
อืม
ห้าหกมันมาแต่ไสสี่ห้าหก
ครับ เสี่ยงหกมาจากสูตรที่เลขออกงวดมื้องวดที่แล้วนะครับครับมันลงท้ายด้วยศูนย์สามนะครับเนาะ
อืม
ครับ
เก้าศูนย์สามครับสามเพิ่มเป็นสี่ครับพี่น้อง
เอาเพิ่มเป็นสี่
โอ้นับเรียงไป
ครับนับนับเรียงมาได้พี่น้องสี่ห้าหกครับผมเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับเลขสิเป็นตารางนี่แค่นั้นเพราะว่าครับ
อืม โอ้ โอ้
อืม
เลขพวกนี้นี่คือถามว่าเขาเขาทุกงวดแต่ว่าเวลาเราจับเราต้องมีสูตรเป็นกรรมการมา
ตัดสิน
ตัดสินก็คือบ่าวแหลมนี่จะเอาสูตรนี้มาเป็นกรรมการหนึ่งกับหก
ตัดสิน
อืม
ครับสูตรหนึ่งกับหก
ครับผม
ครับผมหนึ่งกับหกมาเป็นกรรมการ
เอาสูตรนี้มาเป็นกรรมการ
ครับเพราะว่าสูตรนี้เดินดีครับพอสูตรนี้มาเป็นกรรมการปุ๊บนี่หนึ่งกับหกมาเป็นกรรมการเราจะมาจับได้ครับจับเลขมันจะเข้าพอเราจะ
ครับผม
อืม
มีหลักจะมีหนึ่งมีหกครับ
โอเค
มันสิมีหลักในการจับครับ
อืม ครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณครับ
ครับพี่น้อง
อ่าอ่า
ผม
ครับผม
ขอบอกขอบคุณ
ครับผม
เซียนปาตันหลายๆนะ
ครับครับครับ
ครับผมครับขอให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคหมานครับผม
ครับเนาะครับผมครับผม ครับผม
ครับผม